ท้องฟ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีค่ะ ท้องฟ้ามีความมืดครึ้มนะคะ นี่เป็นท้องฟ้าทางด้านที่ขึ้นไปทางพระโขนงอะค่ะ ทิศทางทางไปไปทางด้านปากน้ำอะค่ะ เป็นด้านแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนสามพาวุธค่ะ นี่บริเวณทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปงามวงวานนะคะ ที่ฝั่งทางด้านวิภาวดีรังสิตค่ะ สภาพท้องฟ้ามืดครึ้ม ไปทั่วบริเวณเลยนะคะปกคลุมกรุงเทพด้วยความมืดครึ้มค่ะ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ สภาพท้องฟ้าบริเวณ ชินเขตค่ะ มีกลุ่มเมฆฝนลอยอยู่นะคะ อยู่บริเวณงามวงวานนะคะ มีร่องรอยของฝนตกนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้านาทีนะคะ อยู่บริเวณโลตัสสาขางามวงวานนะคะ สภาพท้องฟ้าครึ้มมีลมเย็นเย็นตอนนี้ยังอากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีลมค่ะ สภาพสภาพท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ สภาพท้องฟ้าด้านที่จะไปทางด้านปากเกร็ดนะคะ ขึ้นทางนี้เป็นด้านที่จะไปท่าน้ำนนท์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ ถ่ายบนบนสะพานปากเกร็ดค่ะ มีสภาพเมฆฝนนะ ดำมืดเลยค่ะ ทิศทางของเมฆฝนอยู่ทางด้านบางบัวทองบางใหญ่นะคะ นี่จะเป็นทิศทางขึ้นไปทางด้านอยุธยาค่ะ ค่อนข้างจะโปร่งกว่าทางด้านบางบัวทองนะคะ ด้านนี้ก็เป็นทิศทางไปทางด้านหลักสี่ค่ะ ก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ ฝนได้เริ่มตก โปรยปลายค่ะ ประมาณหน้าปัดเบอร์หนึ่งนะคะ บริเวณสะพานปากเกร็ดนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มทางด้านขึ้นไปทางอยุธยานะคะ ฝนยังโปรยปลายอยู่นะคะ ประมาณหน้าปัดเบอร์หนึ่งค่ะ ฝนหยุดตกแล้วค่ะ ตกมาประมาณห้านาทีนะคะ แต่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ค่ะ ตอนนี้สายฝนเริ่มโปรยปลายลงมาอีกแล้วค่ะ เริ่มหนาเม็ดขึ้นค่ะ ประมาณหน้าปัดเบอร์หนึ่งนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนาทีค่ะ ฝนตก ประมาณหน้าปัดเบอร์สองค่ะ บริเวณหน้าพันทิพย์ เส้นถนนงามวงวานค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีนะคะ ฝนเริ่มตกหนักค่ะ ประมาณหน้าปัดเบอร์สามได้แล้วค่ะ บริเวณหน้าพันทิพย์ถนนงามวงวานนะคะ นี้บ่ายโมงห้าสิบนะคะฝนหยุดตกแล้วค่ะ
เราจอดให้บริการอยู่ที่ลานจอดรถห้างพันทิพย์ค่ะ
ตกประมาณตกมาประมาณสามสิบห้านาทีนะคะ
รถตู้ไปมีนบุรี ผ่านเกษตร ศรีปทุม วัดพระศรีมหาธาตุ เซ็นทรัลรามอินทรา กม หนึ่ง ถึง กม แปด
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สามสิบแปดนาทีนะคะ เป็นท้องฟ้าทางด้านที่จะไปทางด้านบางใหญ่ สะพานพระนั่งเกล้าอะค่ะ ค่อนข้างจะมีท้องฟ้าโปร่งนะคะ ด้านนี้เป็นท้องฟ้าที่ไปทางด้านปากเกร็ดค่ะ ก็ยังมีความมืดครึ้มอยู่บ้างค่ะ ด้านนี้เป็นด้านที่ไปวิภาวดีรังสิตนะคะ ก็ยังมีความมืดครึ้มอยู่ค่ะ ด้านนี้เป็นสภาพท้องฟ้าทางด้านไป ท่าน้ำนนท์นะคะ ก็ยังมีความมืดครึ้มนะคะ วันนี้อากาศเย็นทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบแปดนาทีค่ะ ท้องฟ้าบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ทางนี้มุ่งหน้าไปทางหมอชิดค่ะ จตุจักรค่ะ นี้ท้องฟ้าทางด้านไปราชเทวีค่ะ ด้านนี้เป็นด้านของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ อันนี้นี่เป็นทางด้านวิภาวดีรังสิตค่ะ นี้เป็นทางด้านโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ นี่เป็นทางด้านประตูน้ำค่ะ อากาศสภาพทั่วๆไปก็ยังมืดครึ้มอยู่นะคะ และอากาศก็เย็นด้วยค่ะ เริ่มเย็นมากขึ้นค่ะ